สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับกับ Kru Game'z อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มของทศนิยม 2 ตำแหน่งและ 3 ตำแหน่งนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องค่าประมาณจำนวนเต็มของทศนิยมกี่ตำแหน่งไหมครับ 1 ตำแหน่งนะครับโดย 1 ตำแหน่งเราจะดูจากทศนิยมนะครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับ ถ้ามากกว่า 5 หรือเท่ากับ 5 ขึ้นไปนะครับ ก็จะปัดเป็นจำนวนเต็มขึ้นนะครับ แต่ถ้าน้อยกว่า 5 ครับ ก็คือ 4 3 2 1 นะครับ ก็จะคงเดิมไว้นะครับ หรือปัดลงนะครับ ให้ทศนิยมเป็น0นะครับ เรามาดูแบบที่มันเป็น 2 ตำแหน่งกันบ้างครับ ทศนิยมในข้อนี้นะครับ ก็คือค่าประมาณของจำนวนเต็มของ 2.64 2.64 เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ 1 2 เป็น 2 ตำแหน่งนะครับ แล้วถ้าอย่างเงี้ยเราจะประมาณค่าให้มันเป็นจำนวนเต็มอย่างไรครับ ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น 2 ตำแหน่งแล้วเราต้องการประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มนะครับ เราก็ดูทศนิยมตำแหน่งนี้นะครับ ว่ามันมากกว่า 5 หรือเท่ากับ 5 หรือน้อยกว่า 5 นะครับ 6 นี่มากกว่า 5 นะครับ เราจะอะไรครับ เราจะปัด 2 ขึ้นให้เป็นอะไรครับ ให้เป็น 3 นะครับ ค่าประมาณของ 2.64 นะครับ จะได้ประมาณ 3 นะครับ หรือเราจะเขียนในรูปแบบของ 2.64 นะครับ มีค่าประมาณเป็นแบบสัญลักษณ์อย่างนี้ก็ได้ครับ เป็น 3 นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดู 3 ตำแหน่งกันบ้างดีกว่านะครับ ถ้าเป็น 3 ตำแหน่งแบบนี้แล้วเราต้องการที่จะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มนะครับ เราก็จะดูจากตำแหน่งนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือตำแหน่งทศนิยมหลัก 10 นะครับ ก็คือหลัก 10 ในทศนิยมอันนี้ก็จะเป็น 4 นะครับ 4 น้อยกว่า 5 ลงไปก็จะปัดลงนะครับ ก็จะ 2.453 นะครับ ก็จะมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มก็คืออะไรครับ ก็คือ 2 นะครับ การหาค่าประมาณจำนวนเต็มนะครับ ของทศนิยมหลายตำแหน่งนะครับ เราจะพิจารณาเลขโดดในหลัก 10 ของทศนิยมนั้นนะครับ แล้วหาค่าประมาณโดยใช้วิธีการเดียวกันกับค่าประมาณจำนวนเต็มของทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ โดยดูจากทศนิยมนะครับ หลัก 10 นะครับ ก็คือนะครับ ถ้าสมมุตินะครับ เรามีทศนิยมมาให้ 2 ตำแหน่งแบบนี้นะครับ เราจะพิจารณาจากหลัก 10 ก็คือหลัก 10 ในข้อนี้ครับ 3.42 นะครับ หลัก 10 ของมันก็คือ 4 เนี่ย 4 เนี่ยมันน้อยกว่า 5 นะครับ ก็จะปัดลงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ค่าประมาณจำนวนเต็มของ 3.42 เนี่ย มันจะมีค่าประมาณเป็น 3 นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูเรื่องค่าประมาณของทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งนะครับ ให้เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งบ้าง เมื่อกี้เราก็ประมาณค่าเป็นอะไรครับ เป็นจำนวนเต็ม ทีนี้เรามาประมาณค่าเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งบ้างดีกว่าครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ มาดูครับ โดยครูนะครับจะพิจารณา 4.23 นะครับ เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ 2 ตำแหน่งนะครับ 4.23 เนี่ย เราก็จะดูว่า 4.23 เนี่ย มันใกล้กับทศนิยม 1 ตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ ที่ใกล้มันตอนนี้ก็จะมี 4.2 กับ 4.3 นะครับ เราก็ดูนะครับว่า 4.23 เนี่ยมันใกล้ 4.2 หรือ 4.3 มากกว่ากันนะครับ 4.23 เนี่ยมันใกล้ 4.2 มากกว่า 4.3 นะครับ 4.23 เนี่ยจะอยู่ระหว่าง 4.2 และ 4.3 นะครับ 4.23 เนี่ยมันใกล้ 4.2 มากกว่า 4.3 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับค่าประมาณทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ ของ 4.23 นะครับ ก็คือ 4.2 นะครับ มาดูตัวอย่างในข้อต่อไปนะครับ พิจารณา 6.87 นะครับ 6.87 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งอีกแล้วนะครับ มาดูกันว่า 6.87 เนี่ยเส้นจำนวนเนี่ยมันอยู่ใกล้ทศนิยม 1 ตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ ก็มันอยู่ใกล้ 6.8 กับ 6.9 นะครับ แล้วมันใกล้ฝั่งไหนมากกว่ากันล่ะครับ มันก็ใกล้ฝั่งไหนครับ ครับ 6.9 นะครับ 6.87 เนี่ย มันจะอยู่ระหว่าง 6.8 และ 6.9 นะครับ และ 6.87 เนี่ย มันอยู่ใกล้ 6.9 มากกว่า 6.8 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ค่าประมาณทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ ของ 6.87 เนี่ย คือ 6.9 ครับ มาดูตัวอย่างในข้อต่อไปนะครับ เราจะพิจารณา 8.35 8.35 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ เรามาดูกันว่า 8.35 เนี่ย อยู่ระหว่างทศนิยม 1 ตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ อยู่ระหว่าง 8.3 กับ 8.4 นะครับ มาดูครับ 8.35 อยู่ใกล้ฝั่งไหนมากกว่านะครับ 8.35 ครับ เราก็จะดูครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 อ้าว ห่าง 5 เท่ากันเลย แล้วถ้าเป็นอย่างนี้เราจะดูจากอะไรครับ 8.35 นะครับ จะอยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่าง 8.3 และ 8.4 เหมือนข้อตกลงนะครับ ในทศนิยมครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราได้ประมาณค่าไปนะครับ ให้ประมาณค่าเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งที่มีค่ามากกว่านะครับ ถ้าเป็น 8.35 เนี่ย อย่างนี้นะครับ ก็ดูตำแหน่งที่2เนี่ยตำแหน่งที่2มันคือเลขอะไรครับมันคือเลข5ตั้งแต่เลข5ขึ้นไปเนี่ยเราจะ ปัดเป็นทศนิยม1ตำแหน่งที่มีค่ามากขึ้นนะครับ แล้วถ้าน้อยกว่า5นะครับเราจะ มีทศนิยม1ตำแหน่งนะครับคงเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับค่าประมาณของทศนิยม1ตำแหน่งของ 8.35 นะครับก็คือ 8.4 นะครับ ค่าประมาณ เป็นทศนิยม1ตำแหน่งครับในรูปของทศนิยมกี่ตำแหน่งครับตัวอย่างที่ครูยกมา2อันก็จะเป็น 5.462 กับ 5.347 นะครับ เป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะครับ3ตำแหน่งเราจะดูจากอะไรนะครับเรามาดูนะครับ 5.462 นะครับเราก็ดูเหมือนกันนะครับเราดูจากตำแหน่งที่2นะครับถ้าเราต้องการที่จะประมาณค่าเป็น1ตำแหน่งเราก็ดูจากตำแหน่งที่2ว่า มันมีค่าเท่าไหร่นะครับ ตำแหน่งที่2ของ 5.462 นะครับก็จะอยู่ที่6นะครับก็คือมันตั้งแต่5ขึ้นไปครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะปัดทศนิยม1ตำแหน่งนะครับขึ้นไปนะครับก็จะได้เป็น 5.5 นะครับ แล้วเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ 5.347 นะครับค่าประมาณของทศนิยม1ตำแหน่งนะครับเราจะประมาณได้ 5.3 ทำไมได้ 5.3 เราก็ดูจากตำแหน่งที่2ของมันนะครับตำแหน่งที่2ของมันก็คือ4 4เนี่ยตั้งแต่5ลงไปก็คือ4 3 2 1เนี่ยเราจะ ประมาณให้มันเป็น คงเดิมนะครับก็คือ 5.347 เนี่ยเราก็จะคงเดิมเป็น 5.3 นะครับโดยที่เราจะไม่ปัดขึ้นนะครับแบบข้อข้างบนนะครับ การประมาณค่าเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะครับโดยพิจารณา เลขโดดทางขวาของหลัก10นะครับก็คือหลักร้อยนะครับ ถ้าน้อยกว่า5นะครับเลขโดดในหลัก10นะครับจะคงเดิมโดยเลขโดดหลักถัดไปนะครับก็จะเป็น0นะครับหรือเราจะเรียกกันว่ามันปัดทิ้งนะครับ ถ้าตั้งแต่1ตำแหน่งลงไปเราจะปัดทิ้งนะครับให้เหลือแต่1ตำแหน่งไว้คงเดิมนะครับแล้วถ้ามันมากกว่า5นะครับ หรือเท่ากับ5นะครับมัน ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับโดยเพิ่ม ทศนิยมตำแหน่งที่1นะครับเพิ่มขึ้น 0.1 นะครับถ้าจำง่ายๆนะครับต่อไปนะครับเราประมาณค่า เป็น1ตำแหน่งแล้วเรามาดู2ตำแหน่งกันบ้างดีกว่าครับว่าเราจะประมาณค่าเป็นอย่างไร จะคล้ายกันไหมจะดูจากอะไรนะครับมาดูนะครับ โดยนะครับครูจะพิจารณาจาก 3.213 นะครับ 3.213 เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับเป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะครับ 3.213 เนี่ย อยู่ใกล้ทศนิยม 2 ตำแหน่งอะไรบ้างครับ ก็คือ 3.21 กับ 3.22 นะครับ แล้วมันใกล้ 3.21 มากกว่า 3.22 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ 3.213 นะครับ อยู่ใกล้ 3.21 มากกว่า 3.22 นะครับ โดยนะครับค่าประมาณของทศนิยม 2 ตำแหน่งของ 3.213 นะครับ คือ 3.2 นะครับ มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ เราจะพิจารณาจาก 7.646 นะครับ เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะครับ เราจะประมาณค่าให้มันเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ โดยนะครับเราก็จะดูว่ามันใกล้กับทศนิยม 2 ตำแหน่งฝั่งไหนมากกว่ากันนะครับ มันอยู่ ระหว่าง 7.64 กับ 7.65 นะครับ โดยนะครับมันใกล้ 7.65 นะครับ มากกว่า 7.64 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับค่าประมาณของทศนิยม 2 ตำแหน่งของ 7.646 นะครับ คือ 7.65 นะครับ ต่อไปครับเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ โดยข้อนี้นะครับครูจะพิจารณา 6.485 นะครับ 6.485 นะครับ เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง โดยเราจะประมาณค่าเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ เราก็ดูว่า 6.485 เนี่ย มัน อยู่ระหว่างทศนิยม 2 ตำแหน่งอะไรบ้างครับ ก็คือ 6.48 กับ 6.49 นะครับ โดย 6.485 เนี่ย มันอยู่ใกล้ฝั่งไหนมากกว่ากันครับ เราก็ดูครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 มันอยู่กึ่งกลางนะครับ 6.485 นะครับ อยู่ระหว่างกึ่งกลาง 6.48 กับ 6.49 แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย เราจะประมาณค่าให้มันเป็น 2 ตำแหน่งอย่างไรครับ ก็จะคล้ายๆ แบบ ที่เราเรียนมา 1 ตำแหน่งหรือเป็นจำนวนเต็มนะครับ เราก็จะอะไรครับ ประมาณค่าให้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งที่มีค่าอะไรครับ ค่าที่มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ค่าประมาณของทศนิยม 2 ตำแหน่งของ 6.485 นะครับ คือ 6.49 นั่นเองนะครับ มาดูค่าประมาณต่อไปนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ โดยครูจะไม่มีเส้นจำนวนให้แล้วนะครับ โดยครูจะให้ประมาณทศนิยมที่ครูกำหนดให้ 2 อันนะครับ เป็น 2 ตำแหน่งนะครับ 4.352 เนี่ย ครูจะประมาณเป็น 2 ตำแหน่งได้อะไรครับ ได้ 4.35 นะครับ เพราะอะไรถึงได้เป็น 4.35 นะครับ เราจะดูจากทศนิยมตำแหน่งที่ 3 นะครับ ถ้าเราต้องการประมาณค่าให้มันเป็น 2 ตำแหน่ง เราจะดูจากตำแหน่งที่ 3 นะครับ ตำแหน่งที่ 3 เราดูได้อย่างไรครับ เราก็ดูเนี่ยตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งที่ 3 ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ 2 นะครับ เราต้องการเป็น 2 ตำแหน่งเนี่ย เราก็ดูตำแหน่งที่ 3 นะครับ โดยตำแหน่งที่ 3 เนี่ยมันเป็น 2 นะครับ 2 เนี่ยมันน้อยกว่า 5 นะครับ ลงไปก็คือเป็น 4 3 2 1นะเราก็จะ เป็นไงครับ เราก็จะให้ค่าประมาณของมันนะครับ เป็นตำแหน่ง ที่ 2 นะครับ คงเดิมนะครับ แล้วก็ปัดตำแหน่งที่ 3 ลงเป็น 0 นะครับ โดยก็จะปัดได้เป็น 4.35 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ 4.352 นะครับ เราจะมีค่าประมาณเป็น 4.35 นะครับ ต่อไปนะครับ 4.358 นะครับ เราก็จะ เป็นค่าประมาณให้เป็น 2 ตำแหน่งนะครับ เราก็ดูตำแหน่งที่ 3 นะครับ ถ้าเราต้องการเป็น3ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งที่ 3 ของมันเป็นอะไรครับ เป็น 8 8 เนี่ยมันตั้งแต่ 5 ขึ้นไปนะครับ เป็นไงครับ เราต้องปัดขึ้น เพราะเราต้องการเป็น 2 ตำแหน่ง เราก็ปัด ตำแหน่งที่ 2 ขึ้นนะครับ จาก 4.358 เนี่ย เราก็ปัดเป็นอะไรครับ 4.36 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ค่าประมาณของ 4.358 นะครับ ก็คือ ค่าประมาณของมันก็คือ 4.36 นะครับ การหาค่าประมาณเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งเนี่ย เราจะพิจารณานะครับ เลขโดดในหลัก ทางขวาของหลักร้อยนะครับ ก็คือ หลักพันนะครับ ทศนิยม 3 ตำแหน่งเนี่ยเป็นอะไรครับ ก็คือส่วนพันนะครับ ถ้า เลขโดดในหลักพันเนี่ย หรือตำแหน่งที่ 3 เนี่ย มันน้อยกว่า 5 ลงไปเนี่ย เราจะปัดตำแหน่งที่ 3 นะครับ ลงเป็น 0 นะครับ แล้วก็ ตำแหน่งที่ 2 นะครับ จะคงเดิมนะครับ แล้วถ้า ตำแหน่งที่ 3 เนี่ย มันตั้งแต่ 5 หรือ มากกว่า 5 ขึ้นไปนะครับ ก็จะมี 5 6 7 8 9 เนี่ย เราก็จะปัดตำแหน่งที่ 2 เพิ่มขึ้น 1 นะครับ หรือเพิ่มเป็น 0.01 นะครับ นักเรียนอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ 3.451 เราต้องการ หาค่าประมาณเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ เราก็ดูตำแหน่งที่ 3 นะครับ โดยครับในหนังสือนะครับ จะเขียนว่าหลัก ส่วนพันหรือหลักทางขวาของส่วนร้อยนะครับ ก็คือเราต้องการประมาณเป็น 2 ตำแหน่ง เราก็ดูตำแหน่งที่ 3 นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือเลข 1 นะครับ เลข 1 เนี่ยมันตั้งแต่น้อยกว่า 5 หรือตั้งแต่ 4 ลงไป เราก็จะเป็นไงครับ ปัดลงนะครับ โดยนะครับตำแหน่งที่ 2 ที่เราต้องการนะครับ ก็คงเดิมไว้นะครับ ก็จะเป็นค่าประมาณของมันก็คือ 3.45 แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเป็น 9.548 นะครับ ค่าประมาณของมันคืออะไรครับ ครูหาค่าประมาณไป 2 ตำแหน่งนะครับ ก็ดูนะครับว่าตำแหน่งที่ 3 เนี่ยมันเป็นอะไรครับ มันเป็น 8 เนี่ย มันก็คือตั้งแต่ 5 ขึ้นไป เราจะปัดตำแหน่งที่ 2 ขึ้น 1 นะครับ ก็จะได้เป็น 9.55 แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเราต้องการหาค่าประมาณของมันให้เป็น 1 ตำแหน่งนะครับ 1 ตำแหน่งนะครับ 3.549 ถ้าเราต้องการให้มันเป็น 1 ตำแหน่ง 1 ตำแหน่งก็คือตรงนี้ เราจะดูจากตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 2 ของมันก็คือ 4 4 เนี่ยมันน้อยกว่า 5 ลงไป เราก็จะปัด 4 เป็น 0 นะครับ แล้วตำแหน่งที่ 1 ก็จะคงเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าโจทย์ต้องการเป็น 1 ตำแหน่งนะครับ แต่ถ้าเป็น 2 ตำแหน่งเราก็ดูตำแหน่งที่ 3 นะครับ ว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะครับ ถ้าต้องการเป็นจำนวนเต็มเราก็ดูตำแหน่งไหนครับ ตำแหน่งที่ 1 นะครับ โดยหลักของมันนะครับ ถ้าตั้งแต่ 5 6 7 8 9 นะครับ เราจะปัดขึ้นนะครับ แล้วถ้าน้อยกว่า 5 นะครับ เป็น 4 3 2 1 นะครับ เราจะปัดให้มันเป็น 0 นะครับ โดยครูนะครับจะมีแบบฝึกหัดนะครับ ในหน่วยที่ 3 นะครับ ให้เป็น Google Form นะครับ นักเรียนทุกคนทำด้วยนะครับ จะมีให้กรอกชื่อชั้นเลขที่นะครับ มีทั้งหมด 15 ข้อนะครับ เป็นช้อยตัวเลือก 4 ตัวเลือกนะครับ โดยให้เลือก 1 ตัวเลือกนะครับ ที่ถูกที่สุดนะครับ ในแบบทดสอบก็จะเป็นของหน่วยที่ 3 ทั้งหมดนะครับ เป็นเรื่องทศนิยมนะครับ ใครที่มีปัญหาหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามครูเข้ามาได้ในไลน์นะครับ วันนี้นะครับ ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ